สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ TMP อัปเดตด้วยครับผมทุกครั้งที่อัปเดตเราจะมาเปิดช่วงนี้ให้ดูวันนี้เอาใจสาย PD เลยเพราะว่า PD มีการอัปเดตใหม่แบบว่าตีแบบโหดมากเลือดสาดเต็มหน้าจอไปหมดเลยโอ้โหเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ PD มีอะไรอัปเดตมาใหม่แล้วก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันด้วยนะใครที่ได้กิจกรรมของเขาที่แล้วก็อย่าลืมกลับไปตรวจกันด้วยล่ะ Let's go ต้น
ว่า
อันนี้มัน PD ไม่ใช่เหรอมึงเพิ่งเล่นไปไม่ใช่เหรอเพื่อน
นี่แหละตัวนี้แหละแต่คือวันนี้มาแบบไม่ธรรมดาไงรอบที่แล้วเรามาแบบสายปั่นนะครับ พีเดรี skill อะไรอย่างเงี้ยฮะก็คงหลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยอย่างวะแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็สายแก๊งนะผลลัพธ์ก็ตามที่ดูในคลิปนั้นนะฮะ ก็คือคลิปนี้ก็จะไม่เหมือนกันนะเรามาแบบจริงจัง
ใช่ครับก็ลู กหลานอเมริกานะครับผมสายที่แล้ว
ใช่ แล้วดูฮีโร่เกมนี้ก็อาจจะได้เห็นเกมที่ ค่อนข้างที่จะจริงจังกันมากขึ้นนะฮะจากฮีโร่ทีมเราที่มีทั้งสุ่มด้วยซับไฟบอกว่ากำเลือกไม่ทันอ้าวงานหยาบครับแล้วก็ carry อย่างบัตรฮันเตอร์นะครับผมนินจาซิลเวตนะฮะ
อ่า
ซับไฟที่เป็น carry อีกแล้วก็ต้นไม้ Keeper of the Forest ที่อยู่ในป่าก็เรียกได้ว่า carry กันทั้งทีมนะ Keeper ก็เหมือนตัว carry ตัวหนึ่งที่ต้องใช้ของนะถ้าเขาเล่นสาย skill ulti มาก็ดีนะแต่ผมว่าน้อยคนนะเพราะส่วนใหญ่จะเจอเป็นแบบว่า
อืม
สายตีซะมากกว่านะ อ่ะ เกมนี้เจอัพ
แต่
patch มาใหม่ด้วย
ตีแรงขึ้น5 ล้านเท่า
โอ้โห
แน่นอน
ติดปากก็เนี่ยโดนไปก่อนแล้วครับผมทางด้านของสปายฮะ
เฮ้ยซัพพลายนี่คือตัวอัปเดตมาได้กี่ปีแล้วผมน่าจะไม่ได้อยู่ทัน
โอ้
patch ที่เขามาแน่เลย
น่า2-3 ปีแล้วนานมากแล้วแต่ก็ยังโหดเหมือนเดิมนะทุกวันนี้ก็
อ๋อ
ใครที่จะไปลองจับนะฮะ ลองเล่นได้นะไม่แย่ไม่แย่
ครับ เล่นไม่เป็นไงก็เลยแย่เลยทีนี่ว้าวุ่นเลย
ก็ลองกันก่อนได้นะ
อ๋อต้องของทุกอย่าง
ดูแล้วโอ้ ยของดีฮะ
double damage
เก็บแล้วชื่นใจ เก็บแล้วรู้สึกว่าเหมือนได้คิวแล้วครับ
เฮ้ย
แค่เก็บก็ชื่นใจกันแล้ว
อ่า
อ่ะมาสำหรับฮีโร่นะฮะเกมนี้ฮะเดี๋ยวอธิบายกันให้ฟังนิดนึงนะอย่างที่บอกไปทีมเรามี5ตัวนี้นะครับผมส่วนอีกทีมนึงฮะ mid lane เป็นเดวเลอร์ชนกับเรานะครับ ด้านบนนะฮะเป็นวอร์เดนนะฮะแล้วก็ตัวแก๊งอย่างคริสเตียนเลนนะฮะส่วนอีกทีมนึงด้านล่างนะฮะเป็นบัตรเป็นแม็กมัดนะฮะแล้วก็อยู่กับ
ครับ อ่า
โนแมดนะฮะก็ค่อนข้างที่จะตึงอยู่นะเพราะ stun ด้วย skill ก็แรงฮะบัตรฮันเตอร์ทีมเราก็เข้าป่านะฟาร์มป่าเขานะ
อืม ใช
ฟาร์ม2คน่เลยฮะ
อ๋อ เฮ้ยแต่ว่า
ด้านบนก็โดนไปอีกตัวฮะครับผม
โอ้คุณรู้จักชื่อตัวละครเกือบครบเลยเนี่ยแต่ผมอยากลองใจคนดูช่องเราได้ไหมว่ารู้จักตัวละครเราจริงหรือเปล่าในที่ชอบดูฮอนเนี่ยเพื่อน
อ้าวลองใจยังไงล่ะครับอย่างนี้คุณสมศรี
ศัตรูหายไป
อยากแจกเสื้อวันนี้อยากแจกเสื้อสีดำมาเพื่อน
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับรอบที่แล้วแจกสีขาวฮะรอบนี้สีดำว่ะ
เออคันไม้ ใช่คัน อ่าคันไม้คันมือก็
ใครแจกใครแจก กูว่า
เขาบอกว่าให้เราอยากได้สาระเอาอย่างนี้ผมท้าคนดูเลยว่าแบบว่า
ศัตรูหายไป
ฮีโร่ในเกมเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ตัวเอาอย่างนี้ดีกว่าคำถามแค่นี้สำหรับคนเล่นไม่ยากอยู่แล้วเพื่อน
ฮีโร่ในเกมนะมีกี่ตัวนะฮะ
ใช
ก็ร่วมกิจกรรมกันง่ายๆฮะคอมเมนต์กันได้เลยนะฮะเราจะสุ่มผู้โชคดีแล้วกันว่า
่ ใช่
ใครตอบถูกใครตอบ ตอบถูกแล้วสุ่มจากคนตอบถูกไปเลยง่ายดี
ใช่ครับผม โอ้โห ขวนหลังแอ่นเลยเพื่อนเมื่อกี้ โอ้โห
ก็เดี๋ยวยังไง ประกาศผลในคลิปต่อไปนะครับก็คอมเมนต์กันได้เลยนะตอนนี้เลยนะ
double damage ใช่ครับหรือว่าถ้าเกิดงงๆหน่อยก็ย้อนกลับมาดูคลิปที่เป็นคำถามครับเดี๋ยวจะ ปักหมุดไว้ให้ดีกว่าถูกป่ะเพื่อนเราจะประกาศผลพร้อมกับปักหมุดด้วยจะได้การงง
ใช่ใช่ ได้
การเสียสิทธิ์อะไรอย่างนี้
ต้องครับ เก็บอยู่จ้า
สีดำว่ะสีดำอยากได้เลย
อุ้ยดูดีด้านบนด้านบนเล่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 นจ้ามา
อุ้ย แต่ตรงนั้นมันมีรูนนั่นน่ะเฮ้ยวาเดน
โอ้ โดนขโมยเกี่ยวฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> เขียวเขียวเชียวนะมอยเราเนี่ย
ดกซะด้วยดิ ปล่อยดาวให้ผมหน่อยได้ปะขอดาวแม่นๆให้ผมหน่อยดิ
<laughs> จังหวะนี้ต้นบอกว่าเก็บแน่นอนวาเดนไม่น่าจะได้รอดนะครับผมจากรูปเกมเรามาดูอัปเดตของพีเดกันว่าจะเก่งขึ้นหรือเปล่าเนี่ยรีบเปิดมาอย่างนี้โอ้โหนินจาได้ไปนะครับผม ซัพพลายก็ได้ว่ะได้ทางด้านโนแมดเพื่อนแต่ว่าต้นบอกว่าต่อยมีดต่อยมีดนะครับผมตอนนี้จังหวะนี้ต่อยมีดเรียบร้อยไม่รู้ได้หรือเปล่าแต่ว่า
โอ้โห
หวดโอ้โห
ไอ้นี่ก็โดนคีบฆ่าอีกเวรกรรมสภาพโอ้โห
<laughs> ลุ้นอย่างมันนะจังหวะเมื่อกี้แต่โดนวาเดนแต่ต้นบอกว่าวาเดนมึงเตรียมตัวรอท้ายเกมได้เลยบอกว่ากูเอาจริงแน่นอนใช่ไหมเพื่อน
ตึงเกิน ใครบอก ล้อเล่นนะเดี๋ยวเราจะจริงจังให้นะตัดเล่นกัน
<laughs>
ได้
ใบแสดงว่าพูดไม่ได้ครับผม
อะไรครับเนี่ย
<laughs> ก็
แก๊งเข้าข้างป่อได้ปะโหนี่พังทุกเลนเลยนะ
โอ้โห
ล่างก็พังนะฮะบนก็พังนะฮะ
ใช่ครับ
ป่าก็แตกครับคีบฆ่าครับคีบป่าฆ่า ล้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย
<laughs> อันนี้ถิ่มไรอะ
เหมือนเน้น entertain นะทีมเราอะเน้นเอาคอนเทนต์
เออ แล้วมันแปลกนะเวลาเราเล่นแบบไม่อัดคลิปนี่มันจะอีกแบบเลยนะพอเราอัดคลิปปุ๊บมันเหมือนแบบเฮ้ยมึงคอนเทนต์ละ
เอาอีกแล้วครับไม่รอดฮะ
โอ้โหนินจาไม่รอดจากดวงว่ะเพื่อน แล้วแบบวิ่งบวกซะด้วยเด้อ
โอ้โหหมดตี้ครับแบบนี้
เด็กๆไปน้อง
ยังไม่ทันทำอะไรเลยครับโดนไปแล้วว่า9 ตัว
โอ้โห ก็ เดี๋ยวต้นมา บอกหน่อยว่าพีเดเขาอัปเดตอะไรมาเพื่อน
ได้เลยครับเดี๋ยวหามุมสงบสงบกันฮะตรงนี้อันตรายโดนโอกาสโดนฮุกสูงจัด
ใต้ต้นโพใต้ต้นโพเพื่อนใต้ต้นโพ
ต้องไปหาตรงไหนดีวะเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอฟาร์มแล้วเดี๋ยวไปหามุมสงบจัดทีเดียวนะนี่มันรอขึ้นแล้ว
ได้เลยตอนนี้ก็เวลเท่าไหร่เวล8แล้ว
อ้วนเรา
รอรอเลย6 นาทีเวล8ก็คิดเอาเวลแล้วไม่ถึงนาทีอ่ะเฮ้อโหดขนาดไหนอ่ะ
ขิงเลเวลซะแล้วอ่ะมาสำหรับ Predator นะฮะเกมนี้ฮะ skill ฮะ
อืม ใช่ก็ ครับผม
skill หนึ่งก็เป็นกระโดดแล้วมันทำให้ศัตรู slow ใช่ไหม นี้ปรับมาใหม่ด้วยนะครับ damage เวทเพิ่มขึ้นนะ
ศัตรูหายไป
จากเดิมนะฮะเวลละ75 125 175 225นะเปลี่ยนเป็น100 150 200 250นะก็คือ ก็แรงขึ้นพอตัวเลยครับผมเฮ้ย
โอ้โห้
ฮึบโดนไปแล ว
โอ้โห
เกือบไม่ทันนะ ตาได้สวยงามฮะ
เข้าหัว
โอเค
โอ้โห
ตัวมาต่อกันนะฮะตัว skill เนี่ยมัน skill restrain นะก็เหมือนตนตรึงขานะจากเดิมมันอยู่ประมาณ2วิใช่ไหม ก็จะเพิ่มเป็น3วิด้วยถือว่าเยอะนะแบบ restrain ก็อารมณ์เหมือนประมาณเหมือนเมดเบนเนี่ยที่เวลาจะ blink ใช่ไหม blink ไม่ได้ครับ
ครับ
เราเคยเห็นไหมมันจะโดนตรึงขาไว้อะ
อ่า
มันจะติด
skill ไหนอะเพื่อน
มันเหมือนPrisoner ล็อกขาลูกไซโซ่กับด็อกเตอร์ที่พุ่งไม่ได้ skill หนึ่งเรา
อ๋อ
ครับผมเขาก็จะทำการเรา blink ไม่ได้ฮะ stun อะไรอย่างนี้ไม่ได้แมงมัดอ่ะแล้วก็ skill นี้ฮะ เดี๋ยวนะมันจะมี
Defend your buildings, damn it!
คู่นะครับ หนึ่ง
อ่านเร็ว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 
เออแป๊บนึงกูกำลังดูบีฟอยู่ คือต้องบอกก่อนว่ามันเปิดในเกมไม่ได้เพราะว่าในเกมอ่ะไม่ได้อัปเดตตาม
อุ้ย
patch ข้างนอก
ครับ
คือในเกมเนี่ยสังเกตนะมันจะเป็น225อยู่ถูกไหม
อ่า
แต่คือ patch ข้างนอกมันอัปเดตมาแล้วนะ
Bow
เอาอีกแล้ว คือ
เฮ้ยเอาอะเอาอีกแล้วต้นบอกว่าต้องหันมาก่อนแล้วแม็กมัดจังหวะนี้ต้นโอ้โหอะอะไรอะ skill ใครอะซัพพาย
เฮ้ยอันเตดิ
เหรอ เอ้ย <laughs>
จะบ้าตายรายวัน
โอ้โห
มันกดอันติแล้วมันก็ยิงเสาแล้วเลือดก็ไม่ลดแบบ
<laughs>
กูเจออะไรกันครับเนี่ย
ต้นบอกว่าถึงกับหัวร้อนครับผมหัวร้อน <laughs>
โอ้โหแล้วก็ skill หนึ่งเนี่ยมัน slow เพิ่มขึ้นด้วยจากเดิมอ่ะ2วิ3วิ4วิ5วิตามลำดับใช่ไหมแผ่นนี้ก็เป็น
อ่า
2.75 เลยสตาร์ทแล้วก็ 3.5 4.25 แล้วก็5วินะครับผมก็คือปรับมาค่อนข้างที่จะโหดเหมือนกันตัว
อื ม
skill 2นะ skill เกาะเนี่ยมันจะกดแล้วมันจะกันเวทถูกป่ะ
ครับ เฮ้ยเด็กมันกลับอีกแล้วว่ะเฮ้ยไปเอาโห
นี่มันมาดิมัน
นี่ไงต้นบอกว่าพกดาร์ทอยู่ไม่ต้องรอดไอ้หนู เนมตายไปซัพพายได้ไปนะครับผมไม่ใช่เนมนะครับผมขอโทษครับ <laughs>
เดี๋ยวมาต่อกันนิดนึงฮะก็ skill 2นะฮะมันกดแล้วมันจะมี passive เลยปั๊บมันจะมี passive นะฮะเพิ่มเกาะนะฮะ1เวลละ1ตามเลเวลนะสูงสุด4หน่วยนะครับผมแล้วเวลากดเนี่ย patch นี้นะฮะก็จะได้รับเกาะเพิ่มขึ้นนะครับเป็น2 4 6 8ตามลำดับเลยนะฮะก็จะมันปรับลดลงนิดนึงนะจากเดิมเป็น3 6 9 12นะครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้
อ๋อ โอเคครับนี่คือการอัปเดตของ PD
หลักๆก็คือ skill หนึ่งมันเป็นตัว ใช่ skill หนึ่งอะที่สำคัญเพราะว่า skill นี้มันใช้กระโดดบ่อย
ศัตรูหายไป
แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็
ครับ
skill หนีเยอะนะครับเวลาแก้เวลาอะไรเงี้ยด็อกเตอร์อย่างเงี้ยเรากระโดดใส่เขาก็พุ่งไม่ได้3 วินี่ก็คือฆ่าได้พอดีแล้ว
แล้วปกติมันล็อกป่ะมันไม่เคยล็อกใช่ไหมปกติอ่ะ
มันก็ล็อกแต่คือมันล็อกแค่2 วิไงมันก็ยังแบบว่าเกือบตายแต่ไม่ตาย
อ๋อ มันแป๊บเดียวอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้ก็คือเอาไปเลยครับอิ่มๆฮะ3 วินาทีฮะ
อืม
damage ก็เพิ่มขึ้นด้วยครับ
ถือว่าอ่ะโอ้โหยเฮ้ยอะไรอ่ะโดดมาอย่างนี้พี่มีเกาะไอ้น้องพี่แข็งอยู่แล้วแข็งทุกเช้าบอกเลยแฮะเป็นไงเฮ้ย
โอ้ยเกือบแตกครับ ขิงแล้วมาเวขิงแล้วใช้อะไรครับเนี่ยตัวไหนฮะกระชายหรือเปล่า
ฮะ อ่าใช้เอาผมกินยาตะขาบมา5 ตัวครับผมแก้เจ็บคอครับ
โอ้โหโอ้ยโอ้ยเจ็บจัดแต่มึงเดี๋ยว
โอ้โห
ลืมสปอนได้ไงครับเนี่ยรับมาแล้วด้วยฮะ
เฮ้ย นี่ผมไม่ลืมผมพูดไปแล้วเห็นปะเออ
เฮ้ย ไม่ผมเนี่ย
อุ้ยเอาว่ะจังหวะนี้ลืมสปอนอย่างนี้ก็ตายเซนไวสปอนไปเลยเพื่อนโอ้โห
ตึงว่ะ มึงคุณสปอนมึงจำเกมที่แล้วได้ไหม
ทำไมเพื่อนไอ
Hammer Storm หน้ากากใช่ป่ะ
อ่าใช่
เกมนี้นะเดี๋ยวเล่น item แบบเดียวกับคลิปที่แล้วให้ดู
หน้าสั่น
item เดียวกันใช้ได้ครับ
อ่า ก็คือจะออก item ที่มันอัปเดต PD อัปเดตมาโอ้โหโอ้โห
ปิด
อะไรอ่ะ
โอ้โห
Defend your buildings, damn it!
รูปเกมโคตรตึงเลยดันจาโดนไป5แล้วครับต้นไม้ก็เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เอาเดียวนิดนึง
แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมไม่สะกิดมือไม่สะกิดใจนะครับผมเพราะว่าอุ้ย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 อะไรอะด้วงโดดใส่เพื่อนแต่ต้นบอกว่าวิ่งมาทางนี้เปิดเกาะ
ถอย
มึงมั่นใจอะไรเดี๋ยวด้วง
อันตีดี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 
อุ้ยแต่ว่า โนแมดตามเอ้ยโอ้โหสปายไม่กดอันตินะครับผม
โอ้ ไม่ใช่ไอ้สปายอ่ะเมื่อกี้มันจะกดไม่เหรอ
เฮ้ยโนแมดหวดเพื่อนเรากลับไปแล้วนั่นไงโอ้โหเหวอกันหมดวาเดนมานี่มานี่เลยเปียบเปียบโปโปโอ้โหทันไหมไม่ทันกดเกาะกลับก่อนนะครับผมจังหวะนี้มันออกแนวจะนัวนัวกันหน่อยเพราะว่าเราเหลือป้อมล่างเราไปแล้วนะครับผม ทุกคนมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับผมโดยการเชื่อมจิตกันมานะครับผมมาอะไรอ่ะเอ้ย
โอ้โหตึงเกินว่ะโดนรัวๆเดี๋ยวตึงกันหน่อยนะ
โอ้โห
ขอลุ้น double หน่อยเนอะ
บัตรได้ไปวะ <laughs> ไปโผล่ฝั่งนู้นลุ้น double เอ้ย
ตามกันไปก่อนนะ
เอา
ต้นเกมก็
มีการฆ่าแบบ
รอ berserk
ครับผม แต่ว่าบัตรแก้เกมให้ได้นะเมื่อกี้ฆ่าไป2เพื่อนเนี่ยด้วงวิ่งมาอย่างนี้โอ้โหโดดใส่กันอย่างนี้ซึ่งหน้าอย่างเงี้ยลูกผู้ชายเขาเล่นกันไอ้หนูเฮ้ยแต่ตัวเราโดนนึบหนึบนับหนับว่ะวิ่งกลับก่อน โนแมดอะไรอ่ะเอ้ยโอ้โหนี่ไง กดทิ้งไว้ให้เพื่อนด้วยนี่ล็อกขาโอ้โห
โอ้ กูกำลังจะเข้าไปกระโดด มั่วไปหมดเลยวันนี้
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
มั่วไปหมดเลย โอ้โหอะไรกันเนี่ย
ต้นบอกว่า กูเหนื่อย
คือตอนให้กดไม่กดนะพอไม่ให้กดไม่กดยังเลยเนี่ยอันติมันเป็นใน skill ที่ค่อนข้างที่จะ มีประโยชน์นะแบบว่าถ้ากดไม่ดีก็ พังทีมได้เลยครับ ก็คือทีมก็จะโดนสมมุติว่าเหมือนแบบลองนึกสภาพแม็กมัดขย่มเงี้ย ทีมเราเป็นแม็กมัดใช่ไหมแม็กมัดขย่ม
The Legion have destroyed a Hellborn
อยู่ เสร็จแล้วก็พายกด
ผมเคยข
tower.
ulti อ่ะ
ย่ม
ครับผม
แต่ไม่ได้ขย่มกับแม็กนัท
ขย่มอะไรครับปอง
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
พูดได้เหรอ
ไม่ต้องพูดแล้วกัน
เอาแม็กมัดขย่มต่อเลยเพื่อน
ไม่พูดแล้ว เอาอีกแล้ว
โอ้โหกลางนัวว่ะเพื่อนแต่ว่าเหมือนฝั่งเราจะเสียเปรียบไม่เท่าไหร่นะ
I'm just getting started.
นี่ไง เฮ้ยวิ่งมาอย่างนี้ต้นบอกนี่ไงโอ้โหหัวเต็มหน้าดิหนูไงล่ะโดนข่วนหน้าเมื่อกี้เห็นเล็บมึงติดลูกตามาเลยเพื่อน ควักตามันออกมาเพื่อนเมื่อกี้เดี๋ยวกูเห็นอยู่
หน้ากากครับ
อัปเกรดได้เป็นทางด้านของ Berserk มาก่อนนะ ครับผมเพื่อ
Defend your buildings, damn it!
เพิ่มความมั่นใจแห่งชายชาตรีแบบตีไวแบบ very good ระวังติดฮามอยของวาเดนนะเพื่อน ฮามอยเขายาวมาก
Defend your buildings, damn it!
ตามไปสักพักนึงฮะ เกมนี้ถ้าเล่นก็คือดูแล้วน่าจะ late game อะสู้ได้ครับ แต่จะได้ late หรือเปล่าก็อีกเรื่องนะ
ครับ
carry เราเยอะมากครับ
เฮ้ยตรงมือเป็น อ๋อ มือเป็นไฟผมตกใจผมไม่เคยเห็นไงผมไม่ได้เล่นนานเนี่ย
อะไรนะ อ๋อเปิด Berserk ครับ Berserk ไปแรงแล้วก็มี ulti ของเราที่ทำให้เราตีเร็วขึ้นอธิบาย skill มันเพิ่มนิดนึงฮะ skill 3นะมันจะเป็น skill ดูดเลือดนะยิ่งทีมเลือดเยอะนะฮะเราก็ยิ่งดูดเลือดแรงนะครับแล้วก็
Bow before me.
ulti ฮะเวลา ตีเนี่ย
You and I are gonna be real good friends.
ครบ4 ครั้งฮะมันจะ ทำให้ เราตีเร็วขึ้นนะครับแล้วก็วิ่งเร็วขึ้น ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์พอสมควรเลย
แล้วสมปองนี่มีประโยชน์ไหมครับ
ครับผม เอา พูดได้เหรอ
<laughs> ไม่ต้องพูด
ไปกลางโดนแล้วนินจาหน่อยกัน
ถอยไป
ต้องช่วยกันวอร์ดเดี๋ยวเพื่อนตายตัวหนึ่งซื้ออันหนึ่งเปล่าเล่นเปล่าเล่นเปล่า
นี่ถ้าผม
หาตัวแชร์แล้วหาตัวแชร์แล้ว
เอาว่ะแต่อย่าลืมกิจกรรมนะครับผมสำหรับว่าในเกม Hero of New World มีทั้งหมดฮีโร่ทั้งหมดกี่ตัวอย่าลืมนะแต่ว่าจังหวะนี้ต้นบอกว่ากระโดดหัวหน้าไปแล้วโอ้โหขอให้ได้โดดเถอะบอกเลยว่าแตกทุกตัวใช่ไหมเพื่อน
แน่นอน
ขอให้ต้นได้จับอ่ะต้นแตกหมดอ่ะ
Defend your buildings, damn it!
แฮ่เป็นไงล่ะ
The Legion have
คนอื่นจับผม
มึงว่าแปลกๆ
destroyed a
ก็แตกครับผม
ป่าวะ
ไม่ต้องผมจับหรอก
Hellborn tower.
ขอผมจับได้ไหม
โอ้โห ไม่ต้องพูด ต้นไม้ออกคาถาฟ้าได้ไหมครับพี่ครับ
ต้นคิดถึงน้องสาวมึงว่ะ
คุณเจษฎา
ได้ได้ได้เดี๋ยวทำให้เลย
ขอบคุณครับ น้องสาวไหนวะ
น้องสาวที่มึงพามากินซอยจูที่บ้านหมูวันนั้นน่ะ
ญาติกูญาติกู
อ๋อไม่เป็นไรพี่เขย
ตัดที่ผ่า มาแล้วทุกคนนะกับ
อยากได้ ครับผม
ผมว่านะเดี๋ยวเอา ลงหวัดฟ้าให้เพื่อนเลยดีกว่าจะได้แบบว่าเพื่อนกันเล่นง่ายๆ ซื้อไปเลยครับ4 อันนะเพื่อชัยชนะของทีมนะไหนๆเกมนี้มาแบบเวจริงจังอยู่แล้วนะ
ก็คือจะโชว์ป๋าโชว์รวยโชว์เวลี่กงเวลี่กูดใช่ไหม โอ้โหดูดิ
ใช่ฮะ ไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่
ในขณะที่
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
เฮ้ยแต่บัตรได้อยู่บัตรได้อยู่อุ้ยเอาว่ะจังหวะนี้วิ่งมาขนาดนี้แล้วเฮ้ยโดนล็อกเอ้ยต้นบอกว่าตัวแข็งมาแล้วแต่ว่าเขาพอเขาเห็นต้นเขาก็วิ่งนะครับผมเพราะว่าเขาขอโทษอะไรอ่ะเฮ้ย
เล่นนี้เล่นนี้ โอ
ตอนนี้โดนลมสีโอ้โหรอดเป็นไงรอดเลยเพื่อนกูไปรอดอยู่บ่อนะครับผม
้โดน ตึงตึงว่ะ
ทีมไฟทีมเรานี่ค่อนข้างจะแบบตึงๆหน่อยนะครับผมทางด้านของคีปเปอร์น่าจะตายไปเยอะมากๆกับเพื่อน
นินจาก็โดนแปดแล้ว
โอ้โหตาย 7
นี่นะ
แต่ว่าคีปเปอร์อ่ะ ตาย0ฆ่า7เลยนะเพื่อน
บัตรจังหวะเล่นเนี่ยนายรออันติใส่ วอร์เดนให้หน่อยดิเดี๋ยวผมเข้าไปฆ่าให้
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
นินจาไกด์ได้นูโซนแล้วทุกคน โอ้โหกินเห็ดกันต่อหน้าต่อตา
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
เป็นไง กินเห็ดเพื่อทิ้งเพื่อนกินเห็ดเพื่อลืมเธอ ช็อตเมื่อกี้กินเห็ดเพื่อลืมเธอเลยเพื่อน
แต่ยังไม่ไหวฮะมาดูอัปเดตไอเทมกันหน่อยฮะเกมนี้ครับโนแมนเป็นรูนเทเวอร์นะครับส่วนหน้าของเทสเลนเล่นเป็นคาถาฟ้านะฮะวอร์เดนเหมือนจะออกเป็นแยกล่างนะ16ตาย1ฮะ โหดจัดฮะ
แต่ต้นนะเหมือนจะออกเกมนะครับผม
ไปกดคอนแล้วฮะตอนนี้สภาพล้อแร่จัด เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเอาว่ะสเต็ปมันมาว่ะเฮ้ยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหถือ
ว่าไม่ได้นะสเต็ปมานะเพื่อนเมื่อกี้เห็นเลยใช่ป่ะ
ว่าจะได้ฮะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ใช่เธอไม่ธรรมดาเธอไม่ธรรมดาเธอกินแค่โตเกียวใส่ไข่ไก่นกกระทาชึกกระชักกระชึกกระชักกระปูนปูน
โอ้โห
กูมาเป็นเพลงเลยหุ้ยได้ไหมได้ไหมไม่ได้อะ
ว้าหนีนะ
ผมคำนวณไว้แล้วจังหวะนี้ผมคำนวณไว้แล้วเมื่อกี้แล้ว
วอร์เดนนะแยกล่างนะทุกคน
ก็มีคอมเมนต์จากคนดูนะครับผมบอกว่าถ้าเกิดต้นไม่เก่งจริงหรือสมาธิไม่จริงไม่ดีจริงนะครับผม คุณสมปองอาจทำให้ต้นหลุดได้
วอร์เดนวอร์เดนเอ้า โอ้
Here comes the
ขอเด่นก่อน
เอ้ยจังหวะนี้ต้นบอกว่าวาเดนก็วาเดนดิเฮ้ยอย่าเบอร์อย่าเบอร์พี่ดิน้องโอ้ย ชึบจับชึบจับเธอไม่ใช่อาจารย์โอ้โหเดี๋ยว
พัดเข้าอย่างสวยฮะ
No one is going to save you.
เหมือนจะได้เปรียบนะ
แม็กมัดโยกทีนะครับผม หมดแมปนะครับผม
หายหมดนะฮะ
โอ้ย แล้วก็โดนเดโวตดใส่อีกว่ะ เศร้าใจ
Defend your buildings, damn it!
ตึงฮะเกมนี้ลูกเกม
เป็นไงเพื่อน
ถามว่าตึงไหมชอบนะเอาจริงคือรู้สึกว่ามันจะได้แก้ทางกันนะได้เห็นว่า ไอ้เกมที่มันเหมือนบ้านป้อมกลางเขายังไม่แตกเนี่ยจะกลับมาได้ไหมกลับมายังไงเล่นยังไงให้มันเหมือนว่า
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
มีโอกาสชนะบ้างแม้เพียงเล็กน้อยก็ยังดีอะเดี๋ยวมาดูนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณเดี๋ยวมาดูพูดใหม่ดิเดี๋ยวมาดูพูดใหม่ดิ
ให้ถุงกันหน่อยดิ นะเดี๋ยวมาดูกัน
เมื่อกี้คุณเสียงเพี้ยนอ่ะคุณไม่รู้
ครับ เดี๋ยวมาดูนะฮะดูนะฮะ อะไร
เสียงตกล่องเลย <laughs> ตึงแล้วเสียงตกล่องเลยนะครับผมเพื่อนผม
เจ็บคอฮะ
อ๋อนี่ไงกินไปดียาอมเนี่ยที่เขาส่งมาเพื่อน
โอ้โห ลืมได้ไงเนี่ยตาตะขาบเนี่ยครับผมโอ้โห
ใช่ครับผมมียาอมตาแมนนะคุณกินมั้ยล่ะ
อ้าวโอ้โห
ยาอมสองลูกกับเพื่อน
ใช่ยาอมใช่ไหม
<laughs> มึงอย่างเงียบใส่กูดิอะ
ใช่ยาอมใช่ไหม
เตาะเตาะเตาะ
โอ้โห คิดดีไม่ได้เลยทุกคนนะ
<laughs>
เอาคอกันบ้าง
อันนี้เราก็ต้องหามุกเพื่อไม่ให้เพื่อนตึงไปมากกว่านี้ครับผมเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวมันตึงไปมากกว่านี้หูมันจะตึงเลยครับผมพี่ต้นเรานะครับผม
หัวที่ออกรูอ่ะทุกคนนะ
เฮ้ยวาเดนมาโอ้โหนี่จังหวะนี้โดดใส่เลยนี่จะเก่งอะไรนักหนาละฮะวาเดนมานี่โดนบัตรใส่ไปขนาดนี้พี่เอโอ้โห
โอ้โห
ไม่ไหว
แรงจัดนะ
Choo-choo, motherfucker.
ใช่เพื่อน ขาตานะครับผมเมื่อกี้แบบว่าต้นหายไปกับ หัวใจนะครับผมกระไดกระดอกกระดากไม้ไผ่นะครับผม
Hasty!
เอาแล้ว
บัตรบินหนีอย่างนี้โอ้โหรอดโอ้โห
โอ้ย กลับดิเฮ้ยกลับบ้านก่อนไอ้นุ่ม
เซียววิเมื่อกี้เฉียวเฉียวฉี่เฉียวหัวฉี่เฉียงเฉียงเลยเพื่อน
Defend your buildings, damn it!
วอร์เดนตอนนี้ 19-2 แล้วทุกคน
วาเดนเถื่อนนะเกมนี้
ต้องให้ต้นไม้มาจับให้ถึงจะได้ครับ
ตายไป 2เอง ต้นไม้ยังจับตัว
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เองไม่ได้เลยเพื่อนไม่มีรากเนี่ยตายไป8แล้วเพื่อน
ตอนนี้ฮะ เราต้องรอเดี๋ยวเขาบอกเขาเจาะคาถาฟ้าให้ครับก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกประมาณ15
<laughs>
นาทีเนี่ย
ผมให้45 นาทีแล้วกันเพื่อการคำนวณที่สูงที่สุด
โอ้โห เยอะ เยอะเกิน
<laughs> ก็ตอนนี้ต้นได้ทางด้านของอาวุธที่เล่นเหมือน Hammer Stone ในแมปที่แล้ว
เฮ้ย โดน ถอยวินวอล์กดูนะ
เอ้ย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 ไปแล้วนี่ต้นไม้เป็นไงล่ะ
โอ้วินวอล์กแบบว่านะ
อุ้ย เขากดหมาใส่ว่ะแต่ว่าบัตรโดนโนแมดเล่นไปแล้วว่ะเพื่อน โหเราหลุดการเดินเกมไปเยอะมากเลยนะต้น น่าจะต้องวางแผนกันใหม่ว่ะเพื่อนไม่งั้นน่ะเละเทะตุ้มเป๊ะแน่นอนเลย เป็นไงกูช่วยคำนวณแล้ววันนี้กูอยู่ในเกม ไม่ช่วยมึงแล้วนะ ก็ <laughs> เกิดอะไรขึ้นนะเพื่อน
น้อยใจแล้วไม่รู้ช่วยเมื่อกี้เราตายด้วยกันมั้งนินจามันงงๆกับชีวิตอะ
อ๋อ เราอุตส่าห์ชมว่าสเต็ปดีแต่ว่าเขายังงงกับชีวิตอยู่นะครับ
โดนไป11แล้วฮะ แบ็คมัดได้บล็อกแล้วนะ ของก็เริ่มเยอะ
โห ก็ตอนนี้ต้นน่าจะต้องออกของมาแก้เกมตอนนี้ มึงให้ไว้กี่เปอร์เซ็นต์ที่ว่าตอนนี้เรา อาจจะชนะ
Defend your buildings, damn it!
เพื่อน
เอาไปสักประมาณ12ฮะ
ฮะ12 12นี่คือชนะใช่ไหม
โอกาสชนะนี่แหละ 12% เนี่ย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
อีกทีเอาไปเลย ฮะ 78 ช่วยตีหน่อยดิเฮ้ย กันบ้านโอ้โหไม่งั้นไปกันบ้านเพื่อน
เฮ้ย โอ้โห เอาว่ะไม่มีใครเข้ามา
Defend your buildings, damn it!
ช่วยเลยตอนนี้นะครับผมไม่เคยจะมีใครผ่านมาทางนี้นี่ฉันทำอะไรอยู่เหรอโอ้โห ต้นบอกว่าขวนอย่างนี้พี่ก็จะขวนทั้งวันทั้งคืนชื่นชมให้สมฤทัย
มาเร็วมาช่วยกันตีหน่อยเร็ว จะขึ้นบ้านแล้ว
ถ้าเกิดเราได้เกาะเกิดอันนี้มันจะเป็นเหมือนเกาะเกร็ดไหมเพื่อน
คล้ายๆปากเกร็ดฮะอะไรกันเนี่ย
<laughs> เดี๋ยว ก็มันอยู่ที่เดียวกันไง
อะไรกันครับโอ้โห
That was one big ass.
อุ้ยได้ว่ะ
กลับบ้าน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 
บอกเพื่อนกลับบ้านกันทุกคนให้หมดนะครับผม
เนี่ย เฮ้ยกลับในบ้านเข้าไปในบ้านโอ้ย กลับมาโอ้ย ขอแบ็กกันได้ไหมอะ
ตอนนี้ต้นก็ต้องหาเงินเพื่อประกอบวิชาชีพตัวเองนะครับผมไม่งั้นออกของไม่ทันเพื่อนแล้วนะครับผมเพราะว่า
โอ้ยกันยังไงไหววะเนี่ย
เพื่อนเราตายเยอะ
กันในบ้านได้ปะ โอ้โหรอต้นไม้รอก่อนนะเพื่อนตินะรอเพื่อนเกิดก่อน
Choo-choo, motherfucker.
ปล่อยแตะไปก่อนรอกันอีกป้อมนึงก็ได้ครับ
Defend your building, barracks has
ทีมไม่ครบครับ
destroyed. A Hellborn barracks has been destroyed.
จะได้แบ็คแล้ว60เอง โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ยตึงจัด
เขากดคอนว่ะฝั่งนู้นกดคอนว่ะเพื่อนเป็นไงล่ะ
ฟังกูนี่แหละ
กลัวเราไง
เอามาเตรียมเล่นเลยครับ
เฮ้ยเอาว่ะทีมไฟท์ครั้งสุดท้ายครับผมเรามาวัดดวงครับผมต้นไม่มีซื้อเกิดแต่ว่ามีเกาะเกิดนะครับผมนี่มันเหมือนเกาะเกร็ดอะไรอ่ะ โอ้โหจังหวะนี้มาแล้วครับโอ้โหต้นไม้จับอย่างสวยงามนะครับผมต้นบอกว่า
เฮ้ยอติทำไมอะโอ้ย
เกิดอะไรขึ้นในวงนั้นโอ้โหไม่ทันได้ดูนะครับผมแต่ว่า
โอ้โห
ตายกันหมดนะครับผม
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
โอ้โหซัพพลายเขาอันติฮะแล้วเราตีไม่ได้
อ๋อถ้าเกิดเขา ulti เราไม่สามารถตีได้เลยใช่ป่ะในตัวซับไฟเนี่ยเพื่อน
คือจะเป็นเหมือนเมดูซ่าโดน skill
Defend your buildings, damn it!
ซ่า คือเป็นหิน นะเราก็ทำ
Hellborn barracks
damage เขาไม่ได้ฮะ
A Hellborn barracks has been destroyed.
ใช่อ๋อเราจะไม่ตีหินนะครับผม
ไอ้อย่างอื่นอย่างเดียว โอ้โห
ไปด้วยดิได้ปะ
โอ้
โอ้โหดู เป็นไงครับการลงทุนรอบนี้
Defend your buildings, damn it!
ซบเซานะครับผม
เหลืออีกทางนะ
นินจา นินจาโดนนกโฉบเกือบตายอ่ะ <laughs> คิดเอา
ต่อไปไม่ต้องใช้อันติเลยก็ได้นะเล่นไม่เป็นนะลูกพี่ขาดหมดเลยลูกพี่เอ้ย
Defend your buildings, damn it!
จังหวะเมื่อกี้แบบโคตรพร้อมอะเปิดหน้ากากเปิด BKB เปิดเบอร์เซิร์กกันแล้วไงตีไม่ได้ครับยืนงง
บอกเลยว่าจังหวะพื้นที่ท้อ เอาวะ
เล่นล่างกันหน่อย
ถ้าเกิดชนะได้นี่คือปาฏิหาริย์เลยนะเพื่อนบอกเลยว่ายอดวิวคือ5
โอ้โห
ล้านวิว
โอ้โหมันจะขนาดนั้นนะ
ที่เขายังไม่มาดูอ่ะที่เขายังไม่มาดู
รอเขามาดูใช่ไหม มาเลยดิเฮ้ยมาหน่อยมาหน่อยมา อ้อมหลังอะ
จังหวะตอนนี้มันตึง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 ว่ะ
ถ้าได้วอร์เดนก่อนเลยดีเลย รอเอาวอร์เดนนะวอร์เดนนะ เอา
ตอนนี้ทุกคนโอ้ยใส่ผิดไปใส่โนแมดอย่างนี้ต้นบอกว่าก็ต้องโดดโนแมดก่อนแล้วโอ้โหไม่ใช่วาเดนอย่างที่คิดไว้แต่ว่าก็ได้อยู่เพราะว่าวาเดนไป
วอร์เดน
โนแมดตายนะครับผม โอ้ยดูวาเดนวิ่งหนีเหมือนเขาจะรู้ว่าเขาคือตัวที่โดนเล็งนะครับผม เดวอลเลอร์นายก็ไม่ต้องเดินแต่ว่า team fight รอบนี้ชนะสวยๆโอ้โห เดี๋ยวแม็กพัดอีกแล้วนี่ไงชอบโยกมานี่ต้นไม่ได้พกดัดมานะครับผมวาเดนหวดขนาดนี้ต้นบอกไม่ไหวว่ะเฮ้ย
You and I are gonna be
มาหน่อยมาหน่อย
เด็กมันแขนว่ะเฮ้ยซื้อตัวกลับมา วาเดนมันสับว่ะเพื่อนเมื่อกี้เห็นเลยแม่งสับแบบไม่ดีกูดมากๆอ่ะแบบมึงไม่ไหวอ่ะ
คุณดูให้
เอาแล้วจังหวะนี้จะได้ตัวไหนวาเดนก็ยังดีวาเดนบอกว่างั้นกูปล่อยฮามอยไว้ก่อนแล้วกันไอ้ต้นแล้วมันกดเขียวอ่ะเพื่อนใช่ไหม นี่อ่ะแม็กมัดโอ้โหคาแม็กมัดได้โอ้โห
เขามีนูมีแยกล่างไงค่อนข้างเอายากต้องมีเพื่อนช่วยชงให้ไง
ใช่ ผมที่แบบล็อกแรกลึกลักมากนะ
โอ้โหนี่หวัดเตอร์กูอะไรครับเนี่ย มึงไม่อะไร อะไรวะเนี่ยเห็นเหมือนกูใช่ไหม คืออยู่บนบ้าน อะไรวะเนี่ย
กูท้อ น่ะฝั่งนู้นกดยอมแพ้เลยเห็นปะเขากลัวเราเห็นปะ
โอ้ย ไอ้ต้นไม้ได้คาราฟ้าทุกคน
Defend your buildings, damn it!
กันบนก่อนกันบนก่อนลูกพี่กันบนก่อน
ทีนี้เราก็จะก๊อตแล้วเพื่อนแต่ช็อตตอนนี้มันมันมากเลยนะสำหรับกูนี่คือว่า ถ้าเป็น Game of the Year ได้นี่ให้มึงชนะคือ Game of the Year เลยเพื่อนปีเนี้ย เพราะเราจะไม่เล่นแบบนี้
เป็นการรีวิวที่ลำบากลำบนจัด เฮ้ยกันบ้านหน่อยเฮ้ย
อนาถ
บ้านแตกแล้ว
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิปรอก่อน
อืม ใช่ครับ เฮ้ยอะไรไฟอีกแล้วเหรอ
วอร์เดนที่วอร์เดนที่ปลดนัววอร์เดนที่
โอ้โหถ้าเกิดเปิดดูมาได้นี่เหมือนมึงจะเข้าได้อีกเยอะนะ เฮ้ยด้วงมันโดดใส่เหรอเพื่อนด้วงมันท้าทาย
กันในมาระวัง
ไม่มีใครปลดรูนวาเดนอะไรเลยต้นบอกว่าเข้าบ้านก่อน
ต้นไม้มึงต้องซื้อตัวมาแล้วเพื่อน ต้องซื้อตัวมาแล้วเพื่อนต้นไม้มาซื้อมาซื้อมา
เหนื่อย เอาว่ะจังหวะนี้จะยังไงครับผม
มาเล่นมาเล่นมา มาไฟหน่อยเอาบาร์เตอร์มา
เฮ้ยโอ้โหบาแหลกแตกต่อหน้าต่อตาเอาต้นไม้เข้าไปแล้วอ่ะเพื่อนแต่ว่าเอาด้วงก่อน โอ้โห แตกนะครับผมวาเดนตัวจริงตัวปลอมตัวจริงว่ะนี่ไม่ต้องเดินโอ้โหมันกดเขียวโอ้ยแม็กมัดโยกโยกไปเที่ยวรอบโลกขยโยกขาไก่ เดือดว่ะเพื่อน
คนเดียวไม่ไหวจริงฮะ เรียบร้อยในเกมนี้10
โอ้โห
ไต่ 9ไป 15นะอย่าลืมว่าทุกคนนะเดี๋ยวมีกิจกรรมนะก็ มาร่วมกันได้นะกิจกรรมนี้เล่นฟรีนะก็ให้ทายว่า ฮีโร่ฮอนนะฮะ
ใช่ครับแต่ว่าเป็น
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ตัว
ใช่แล้วเป็นเสื้อสีดำด้วยอย่างเท่อย่างโหดอย่างไม่ได้กูดบอกเลย
ใช่ครับผมเดี๋ยวประกาศผลคลิปต่อไปฮะบ๊ายบายครับ
จุบจุบ